ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ไอ้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลู ไอ้กองคนแต่เคียวสุนไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มี เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ทับปูสลีไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย
สวัสดีค่ะ ชื่ออรอนงค์ ธรรมกุลนะคะ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่ ในเรื่องของแหล่งเรียนรู้พัฒนาองค์กรเกษตรกรนะคะ ในส่วนที่รับผิดชอบในระดับเขตนะคะ เรา จะกำกับดูแล 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะ ตั้งแต่อุทัยธานี นครสวรรค์ กำแพงเพชร ลงมาจนถึงจังหวัดเชียงราย 17 จังหวัดภาคเหนือที่ เรา กำกับดูแลนะคะ ในเฉพาะในส่วนที่รับผิดชอบขององค์กร สถาบันองค์กร เกษตรกรนะคะ ในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ ในปีที่ผ่านมาปี 2553 นะคะ ในส่วนที่ เขต ได้ดำเนินการ ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดกระบวนการ เรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ โดยเฉพาะด้านเขตกิจเกษตรนะคะ เขตได้มีการ เชิญ 17 จังหวัดภาคเหนือได้มาพูดคุย ในเวทีของ ในระดับเขตนะคะ พูดคุยในเรื่องแหล่งเรียนรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจในการที่จะ เดินไปในทิศทางเดียวกันในเรื่องการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านเขตกิจเกษตรนะคะ แล้วก็ แหล่งเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จก็มี มากมาย โดยเฉพาะที่กรมส่งเสริมการเกษตร ได้ลงมา จัดทำกระบวนการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เช่นจังหวัดน่านนะคะ จังหวัดลำพูน และจังหวัดเชียงใหม่ นะ ได้มีกิจกรรมในเรื่องของการ เพิ่มรายได้นะของจังหวัดน่าน แล้วก็ของจังหวัดลำพูน แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เราก็เน้นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่มีผลงาน ด้านส่งเสริมเคกิเกษตรดีเด่นเนี่ยนะฮะที่ชนะการประกวดในระดับ เขตนะฮะ แล้วก็ กรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้มาพัฒนาแหล่งเรียนรู้แล้วก็ จะทำกระบวนการตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะที่ทั้ง3จังหวัดทั้ง3กลุ่มเนี่ย มีโอกาส ได้รับการพัฒนานะฮะกระบวนการแหล่งเรียนรู้จากกรมส่งเสริมการเกษตรโดยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโดยตรงแล้วก็ สำหรับ
การสัมมนาครั้งนี้
การสัมมนาครั้งนี้นะคะ กรม ส่งเสริมการเกษตรได้ก็เชิญพวกเรามา ทั้งเขตและก็ทั้งจังหวัดนะคะทั่วประเทศนะคะ ได้มาสัมมนา3วันนะคะก็วันนี้เป็นวันที่2เราได้อะไรมากมายเช่นการพัฒนากระบวนการที่จะเกิด แหล่งเรียนรู้ใหม่ๆนะคะโดยเจ้าหน้าที่ของเรา ทั้ง17จังหวัดแล้วก็ทั่วประเทศที่มาในเวทีนี้นะคะได้มีการพัฒนา ความรู้ความสามารถและเพิ่มทักษะในการที่จะนำไป จัดกระบวนการพัฒนาแหล่งเรียนรู้โดยเฉพาะด้านเคกิเกษตร ในจังหวัดต่อไปนะคะ สำหรับ ข้อคิดที่ได้จากการพัฒนาได้มาร่วมกระบวนการ เพิ่มสมรรถนะในด้าน แหล่งเรียนรู้พัฒนาแหล่งเรียนรู้นี่เราก็ คิดว่าการที่ เราเรียนรู้ร่วมกันมีส่วนร่วมในการพัฒนาเดินไปด้วยกัน คิดว่าจะ ตลอดจนการมีส่วนร่วมและเดินไปด้วยกันในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เนี่ยเราคิดว่า ข้อคิดตรงนี้จะทำให้ เราจัดกระบวนการแหล่งเรียนรู้ได้ประสบความสำเร็จในระดับที่ดี ขอบคุณค่ะ
บ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอยขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้า ก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ทับปูสลีไอ้บ่าวตัวดี หายแซบหายซอย ข้าเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย